สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวง รายเดือนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกท่านให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ถือว่าเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ พลังงานไพ่ของท่านได้ไพ่ The Moon นะคะ The Moon อาจจะแปลว่าความวิตกกังวลการรอคอยอะไรบางอย่าง ความคิดถึงใครบางคนมากมายก็ได้นะคะ ไพ่ขยายท่านได้ไพ่ Page of Wands เด็กถือไม้ แปลว่าถ้ารอคอยข่าวสารท่านก็จะได้รับสิ่งนั้นนะอาจจะแปลว่ารอคนทางไกลติดต่อกลับมาหรือรอคนรักติดต่อกลับมาอยู่ก็ได้นะคะ ท่านจะได้ข้อความนั้นอย่างแน่นอนนะมีการคอนแทคกลับมาการรอคอยจะสมหวังนะคะ หรือ Page of Wands อยู่ในตำแหน่งการเงินนะอ่าก็แปลว่าเรื่องของการเงินของท่านจะดีขึ้นจากที่ท่านอาจจะเครียดอยู่ในเรื่องของการใช้จ่ายก็ได้ แต่แล้วนะคะพอเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้ามันก็แปลว่าโอกาสทางการเงินจะเข้ามาแล้วอ่าหรือใครว่างงานอยู่ก็จะได้งานทำด้วยนะ Page of Wands ยังแปลว่าการเริ่มต้นในเรื่องของงานใหม่ๆได้ด้วยนะคะก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของเงินของรายได้ที่สามารถที่จะทำให้ ตัวท่านเนี่ยอืมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรได้หลายอย่างในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะอาจารย์มองว่าท่านมีเรื่องใช้จ่ายเยอะนะเพราะไพ่ขยายอีกใบยังเป็นสี่ถ้วยด้วยท่านอาจจะช่วยเหลือคนในบ้านครอบครัวท่านลูกน้องบริวารท่านหรือ ช่วยเหลือแบบน้องๆ ครอบครัวพ่อแม่อะไรประมาณนี้เป็นเรื่องอาจารย์มองเป็นเรื่องของ ใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่แบบเยอะเหมือนกันนะอ่า เพราะว่าไพ่ขยายอยู่ที่ไพ่สี่ถ้วยแล้วก็เป็นเด็กถือไม้ The Moon ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอยู่ในเรื่องของการเงินเนี่ยจะมีเรื่องของ เงินหมุนอาจารย์มองเข้าซ้ายออกขวาแต่ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีเงินนะอ่าแล้วก็ตำแหน่งพันธุเนี่ยอาจารย์มองจริงๆเรื่องคุณอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องเป็นเรื่องใหญ่ ไพ่ห้าดาบเหมือน อาจารย์มองชาวมังกรเป็นคนที่ เขาเรียกว่ารักครอบครัวมากอ่ะ อืมครอบครัวมีปัญหาอะไรคุณจะเป็นคนหนึ่งที่จะเข้าไปโอบอุ้มเข้าไปรับผิดชอบคุณจะไม่ปัดความรับผิดชอบนั้นเลยเพราะคุณเป็นคนรักครอบครัวรักพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะไพ่ห้าดาบนะคะเพราะฉะนั้น ไพ่ใบนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่กดดันตัวคุณเองในเรื่องของการทำงาน การทำมาหากินค่อนข้างเยอะมากๆ ในเรื่องที่ตัวเองจะต้อง เขาเรียกแพ้ไม่ได้ ต้องต้องชนะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ เป็นไพ่พลังงานสองดาบค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของ เอ่อการมีลูกน้องบริวารที่อาจจะทำให้คุณเครียดในเรื่องของจะคอยจ้ำจี้จ้ำจ้ำชัยกับเขาอ่ะ เหมือนเราสั่งงานไปบางครั้ง ลูกน้องก็อาจจะทำงานผิดพลาดทำให้ชาวมังกรนี่จะต้องเข้า มาดูแลแบบใกล้ชิดนะคะ แบบนี้นะ คือเฉพาะเดือนนี้นะ อาจารย์มองจะต้องระวังในเรื่องของตัวเลขข้อมูล โดยเฉพาะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ พวกตัวเลขข้อมูลนะ ไพ่หมายเลขสองทุกใบมันจะหมายถึงข้อมูลข่าวสารตัวเลขนะคะ โดยเฉพาะสองดาบเนี่ย ทำบัญชงบัญชีอะไรแบบนี้ต้องรอบคอบให้มากนะคะอ่ายิ่งถ้าเราปล่อยให้ลูกน้องทำเพราะงานล้นมือเนี่ย เมื่อเสร็จแล้วก็ต้องมาตรวจทาน ดูความเรียบร้อยสักหน่อยก็จะดีนะคะในความหมายไพ่สองดาบในตำแหน่งบุตรบุตตะและหรือนะคะตำแหน่งนี้การลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในในเดือนนี้อาจารย์มองควรที่จะต้องชะลอไว้ก่อนก็ได้ด้วย เพราะ ภาพไพ่ออกมาทั้งห้าใบยังไม่ ส่งเสริมในการลงทุนอะไรใหม่ๆในเดือนนี้สักเท่าไหร่นะคะ นอกจากสิ่งที่มีอยู่แล้วจะต้องพยายามที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ด้วยซ้ำอาจจะต้องมีการแก้ไขนะคะ สมมติว่างานเนี้ยคุณทำมานานแล้ว ขายของแบบนี้สินค้าแบบนี้มานานแล้วมันอาจจะต้องมีการ เปลี่ยนรูปแบบบ้าง นะคะ ถ้าจะขายสินค้าตัวเดิมเราก็อาจจะเปลี่ยนแพ็คกิ้งใหม่เปลี่ยน โฉมให้มันดูแบบมีอะไรใหม่ๆบ้าง อย่าอย่า แบบเอาแบบเดิมๆหรือย่ำอยู่กับที่แบบเดิมๆไม่ได้ นะคะ ไม่งั้น สินค้าหรืออะไรของคุณที่ มีอยู่อาจจะไม่ได้สามารถ เขาเรียกว่าดึงดูดคน ให้มาจับจ่ายซื้อของหรือให้มียอดการสั่งซื้อเยอะๆได้ เพราะฉะนั้นไพ่แบบนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในตำแหน่งศัตรูเป็นไพ่สองเหรียญก็มองว่า ถ้าพูดอันนี้ก็คือระวังคำพูดแค่นั้นแหละค่ะว่าการพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะว่า เเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะไพ่ห้าดาบ สองดาบนะคะในเรื่องของอารมณ์บางครั้งอาจจะมีการพูดที่ ค่อนข้างแบบ อืมบางครั้งนะอาจารย์มองบางครั้งเราคิดว่าเราถูกเราอาจจะพูดจนลืมอ่ะ จนลืมที่จะคิดว่าคำพูดของเราอาจจะทำให้คนเสียใจก็ได้นี่ระหว่างเรื่องของอารมณ์และคำพูดนะคะ ในตำแหน่งความรักนะคะเป็นไพ่ ราชาไม้นะคะคือความมั่นคงแสดงว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะพูดจากันแล้วไม่เข้าใจกันมีวาทะต่อกันแต่ยังไงไพ่นั่งอยู่ก็ยังไม่ได้แปลว่าเลิกกันเพราะฉะนั้นอาจารย์มองแน่นอนค่ะคนเรามันก็อาจจะเหมือนกับ ถ้าอยู่ด้วยกันความรักมันก็เหมือนลิ้นกับฟันอาจจะมีกระทบกระทั่งมีอะไรกันบ้าง นะคะแต่ถ้าเราอยู่ด้วยความแบบ อืมนิ่งเงียบบ้าง นะอีกฝ่ายนึงร้อนมาเราก็เย็นเนี่ยทุกอย่างมันจะคลี่คลายเองนะคะเพราะไม่ได้ มองไพ่ไปไหนว่าจะมีการเลิกกันนะ อ่าในตำแหน่ง มรณะระวังสุขภาพในเรื่องของช่องท้องกระเพาะลำไส้ นะคะหรือถ้าใครสูงอายุให้ระวังระบบแบบน้ำตาลนะคะเบาหวานเนี่ยน้ำตาลผันผวนเนี่ยเป็นไปได้นะคะเนี่ยนะคะ เอ่อแล้วก็ตำแหน่งนี้เป็นราศีพิจิกด้วยให้ระวังเรื่องของ เขาเรียกว่า อวัยวะสืบพันธุ์นะคะอาจจะเป็นซีสต์และเนื้องอกก็ได้ด้วยอันนี้ต้องเช็คสุขภาพนิดหนึ่งแต่ยังรักษาได้นะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะในตำแหน่งสุขภาพเป็นราชินีดาบแปลว่ามีการเติบโตในสายงานอยู่นะคะเพราะตำแหน่งการงานก็เป็นราชาไม้เท้าแสดงว่าการงานของท่านเนี่ย ก็ยังมีความมั่นคงและเติบโตไปได้เรื่อยๆนะคะ ในตำแหน่งลาภะดีมากเลยค่ะเป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ แสดงว่าเรื่องของงานเนี่ยท่านก็สามารถที่จะแบบหา หารายได้หาผลประโยชน์ในแง่ของ การทำมาหากินนะคะลาภะยังแปลงแปลในแง่ของงานเสริม งานพิเศษที่เข้ามานอกเหนือจากงานหลักที่เป็นราชาไม้เท้าด้วยนะคะเดือนนี้ ชาวมังกรจะต้องมีงานพิเศษเข้ามา มีจ็อบพิเศษเพิ่มขึ้น ได้เงินมาหลายช่องทางได้นะคะหรือโชคลาภได้จาก เลขทะเบียนรถนะหรือเกี่ยวข้องกับเด็กที่เกิดใหม่ในบ้านก็ได้นะคะ ต่อไปตำแหน่งสรุปค่ะได้ไพ่หนึ่งดาบนะหนึ่งดาบหมายถึงชัยชนะความสำเร็จ จากความมุ่งมั่นนะไพ่ใบนี้จะต้องแบบ เอ่อเอาจริงเอาจังในสิ่งที่ ตัวเอง คิดอยู่แล้วว่าจะทำต้องลงมือทำอย่าลังเลนะคะเพราะไพ่ตัวท่านยังเป็นเดอะมูนอยู่ ชาวมังกรบางคนอาจจะลังเลและคิดมากในการที่จะทำอะไรคิดแล้วคิดอีกคิดเป็นสิบตลบก็ได้นะคะเพราะว่าชาวมังกรเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์พอเป็นดาวพระเสาร์จะทำให้ จะทำอะไรเนี่ยค่อนข้างตัดสินใจช้านะคะบางครั้ง อาจารย์มองการตัดสินใจมันต้องการความรวดเร็วบ้างเหมือนกันนะต้องดูเป็นกรณีไปนะคะอ่าแต่ถ้าอะไรมันสุ่มเสี่ยงเราก็ต้องอาจจะพิจารณานานหน่อยแต่อะไรที่ต้องการความสำเร็จแบบรวดเร็วต้องกล้าตัดสินใจเลย นะคะไพ่หนึ่งดาบอาจารย์มองยังไงท่านก็ ประสบความสำเร็จอยู่แล้วแค่ไพ่ใบนี้แปลว่าจะต้องแบบเหนื่อยหน่อย อ่าเหนื่อยหน่อยแต่ก็สำเร็จนะเพราะว่าที่ดาบก็ยังมีเหมือนอ่า ผ้าผูกไว้อาจจะเป็นเหมือนโบเหมือนริบบิ้นนะแต่เป็นสีทองนั่นแหละค่ะคือความสำเร็จรออยู่ท่านแค่ท่านลงมือทำในสิ่งที่ท่านคิดท่านฝันไพ่เดอะมูน แล้วชาวมังกรก็จะได้ในสิ่งที่ต้องการได้อย่างแน่นอนนะคะเพราะตำแหน่งลาภะก็เป็นสิบถ้วยสามารถโยกถึงตำแหน่งตัวตนของท่านได้อยู่แล้วคือความสำเร็จไพ่เล็งลัคนาก็เป็นราชาไม้เท้าด้วยถือว่าดีมากๆนะคะโอเคค่ะถ้าเจออะไรท่านผ่านได้อย่างแน่นอนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ